ใช่
ค่ะโอ้โหผ่องมาเลยค่ะพี่นิพนธ์วันนี้
บอกว่าไงดีตามสภาพ <laughs> ตามเป็นไปตามสภาพนะ
มาเลย ค่ะ <laughs>
เป็นไปตามสภาพนะครับ
ที่เฟกอ่าตลาดเป็นอย่างไร
อ่าที่เฟก
ค่ะพี่
ที่เฟกนะครับ พี่ดูภาพรวมๆของต่างประเทศมันดูไม่ดีนะฮะอย่างวันนี้ไอ้ตัวที่ขึ้นมาแรงๆแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือตลาดหุ้นเราตอนนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับไปต่างประเทศนะครับคือเราไปทิศทางเดียวกับเขานะฮะ
อืม
คือเขาขึ้นเราขึ้นนะฮะเขาขึ้นเราก็ขึ้นแต่เขาขึ้นได้มากกว่าเรานะฮะ อันนี้เป็นดาวโจนส์นะในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ภูมิภาคเนี่ยอันนี้เป็นเป็นตัวของ
แต่ว่าอืม
อ่าจากภาคก็เริ่มเริ่มแบบนี้ก็ แบบเนี้ย ให้เราดูอย่างนี้ครับ ถ้าเราดูหุ้นขาขึ้นมันจะเป็นแบบนี้
อืม
มันจะย่อนะฮะแต่ถ้ามันขึ้นผ่านทุกเส้นเนี่ย มัน rebound อะ
อืม
rebound นี้ก็บอกว่า rebound เนี่ยมันก็ก็จบการ rebound ใช่ไหม
ค่ะอืม
มันก็จบการ rebound นะฮะถ้าถามว่าตอนจาการ์ตาขึ้นมาสี่วันเราขึ้นไหมฮะเราก็ขึ้นไง
ขึ้น
เราก็ขึ้น
ขึ้นนิดเดียว
เราขึ้นน้อยเราก็ลงน้อยไง
<laughs> ค่ะ
ขึ้นน้อยก็ลงน้อยอ่าอันนี้เราก็มาดูของเรานะว่า
อืม
ถ้าเราดูเซตก่อนก็ได้เซตเราก็สำคัญที่เราพูดไว้คือตรงนี้ หนึ่งสามเก้าห้าเนี่ย
ค่ะ
อ่ากับหนึ่งสามเจ็ดเก้าถ้ารอถึงหนึ่งสามเจ็ดเก้านี่ก็ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม คงไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้
เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลือตอนนี้ก็ไม่ค่อยเหลือแล้วค่ะ
ก็จะไม่เหลือแล้วอ่า
อืม
ใครลองมาจาก เก้าห้าสามก็เหลือน้อยละ <laughs> แต่ยังเหลือสิบเจ็ดจุดอยู่นะ ยังเหลือยังเหลือสิบเจ็ดจุดอยู่อ่าสิบเจ็ดจุดก็
อืม
สามพันสี่ร้อย ต่อหนึ่ง contract ยังอยู่นะ
ค่ะ
ตัวที่เราสำคัญก็คือตรงนี้นะครับ ตามระบบก็คือ แปดหกแปดจุดสาม อย่าหลุดนะ อันนี้ไม่ถึงคนที่ถือมานะ นะครับแต่คนที่ short มาแล้วตามที่คุยกันตอนกลางวันอันนี้ก็
ค่ะ
ก็ลุ้นอ่ะ ที่ว่ามันมีลุ้นที่จะลงไป
อืม
ลงไปแล้วก็ คือคำว่าแปดหกแปดเนี่ยมันคือสิ้นวันเนี่ยใช่ไหม มันคือสิ้นวันเนี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่ถือมาถ้าถ้าหลุดแปดหกแปดล็อก profit กลับลงไปลองใหม่แถวโซนแปดห้าห้า
อืม
ก็ก็ต้องใช้กลยุทธ์มากกว่าที่จะไปดูเป้าหมายว่าถ้าทำแบบนี้ต้องทำยังไงนะ
อืม
คือฝั่ง long ก็ไม่ได้ได้เปรียบ นะฮะฝั่ง short ก็
อืม
เหมือนกับคนที่กล้าเนี่ยกล้าได้เนี่ยก็ก็จะได้ก็ยังถือต่อไปได้อยู่นะฮะ
ค่ะอืม
แต่สั้นมากๆนะครับก็กำลังลงมานะฮะอย่างเงี้ย ก็น่าจะลงมา oversold อ่าแสดงว่าจังหวะ
อืม
long ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ก็ต้องรอพรุ่งนี้อีกไหมอ่าอย่างเมื่อเช้าที่เอาละลงมากล้า long แปดเจ็ดสี่ นะครับแปดเจ็ดสองขึ้นไปก็ต้องปิดนอกไหมฮะบางวันที่ก็บอกว่าก็ต้องปิดก่อน
อืม ค่ะ
อ่าปิดกรอบ
ค่ะ
มันก็ทำได้แค่เนี้ย
เดี๋ยวรบ ค่ะรบกวนพี่นิพนธ์ขยายหน้าจอนิดนึงได้ไหมคะ นะมันน่าจะเล็ก
จอไหนจอนี้
อ่าอันนั้นเลยอันนั้นเลยค่ะพี่นิพนธ์
อ่านี้นะอ่านี้ก็จะเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แล้ว ค่ะ
อ่าภาพนี้นะฮะภาพจอเป็นแบบนี้
ค่ะ อ่าขยายให้ชัดเลย คนที่ลากตามกันอยู่เนี่ยหลายคนกำลังลากตามอ่า
อ่า นี่ อ่าใช่ อ่าเพราะฉะนั้นว่ามันก็ลงมากรอบล่างได้นะใช่ไหม
ค่ะ
แปดห้าห้าเนี่ยแปดห้ามันเป็นแนวรับอยู่อ่าซึ่งซึ่งมันก็สามารถที่จะได้กลับขึ้นไปใหม่ได้นะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะโอ้โห ห้าห้า ที่พี่บอก
นะครับเพราะเพราะภาพของของเอ่อ
ค่ะ
เราเวลาเรานับขาขึ้นเรามันเรานับตรงนี้นะขึ้นเนี่ยไม่ถึงว่าขึ้นในขึ้นอะไรนะเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นขึ้นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมจากลงมาเนี่ยมันไม่เคยขึ้นได้เลยนะฮะอันเนี้ยมันก็ไปขึ้นเล็กๆไอ้ขึ้นเล็กๆแบบเนี้ยเนี่ยมันอาจจะตามด้วยเป็นขึ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้
ค่ะ อืม
เออจะคงได้ประมาณแค่นั้นเนี่ยไม่ได้เยอะๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การหลุดตรงเนี้ย มันไม่ควรเกิดนะถ้ามันเป็นขาขึ้น
ค่ะ
หลุดตรงเนี้ยเราสังเกตว่าถ้ามันขึ้นแต่ละครั้งมันจะไม่หลุดนะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
พอมันเบรกทำให้ไฮแล้วมันจะไม่หลุดอ่ะ คราวนี้ถ้ามันหลุดเนี่ยถือว่าคุณต้องล็อก
อืม
profit
อืม
ถ้ามันหลุดแปดหกแปดคุณต้องล็อก profit เพราะนั้นมันหลุดตอนเย็น มันหลุดตอนเย็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แปดหกแปดแล้วจะแปดหกศูนย์ไปแล้วไง
<laughs> ใช่ค่ะพี่
เออเพราะฉะนั้นพอจะ short เอาไงวะมันก็กลับกลับมาแบบงงเหมือนเดิมอีกอ่ะ สรุปว่ามันก็
กึกกึกกักกัก
มันก็ว่าไปอ่ะพี่พี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้ทำนะพี่คำแนะนำก็คือว่าแนะนำณปัจจุบันตรงเนี้ยคนที่
ค่ะ
short มาแล้วก็มีลุ้นไหมถ้าหลุด
ค่ะ
ถือต่อไปใช่ไหมอ่ะพรุ่งนี้เกิดมาเด้งขึ้นโหวันนี้ยากมากนะพรุ่งนี้ตื่นมาประเทศไทยหุ้นขึ้นประเทศเดียวเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ <laughs>
โลกขึ้นหมดเลยนะฮะ ไม่รู้หาเหตุอะไรอ้างบอกว่าเฮ้ยเลิกรบไปแล้วเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะฮะ รบไม่รบกันมันเกี่ยวอ่ะหุ้นขึ้นไม่ขึ้นมันไม่เกี่ยวอ่ะแล้วแต่ว่าจะเอามาเกี่ยวมันก็เกี่ยวนะแต่พี่มองว่าไม่เกี่ยวนะ
เออไม่น่า ค่ะ อืม
ถ้าเป็นสงครามนี่ยังมีโอกาสกับนี้มากกว่านะ ครับเพราะว่าปัจจัยที่กระทบกับ ความเข้าใจของคนถูกหรือผิดเนี่ย มันกระทบกับตัวทองคำมากกว่าถูกไหม เพราะความเชื่อความเชื่อของคนว่าถ้าถ้ามีสงครามอะทองจะขึ้นใช่ไหม
ค่ะอืม
นะครับแต่แต่ความเชื่อที่บอกว่า
ตามปกติอืม
ถ้ามีสงครามแล้วหุ้นจะลงเนี่ยมันไม่ใช่ นะคือมันไม่ใช่ไม่ใช่ทุกครั้งนะนะไม่ใช่ทุกครั้ง ไม่ได้เสมอไปไม่ได้ดีไง
ค่ะ
อ่าแต่ถ้ามาดูตรงนี้ทองคำก็คืออ่ะมันลงมาโซนนี้นะ เห็นไหมมันโซนมันนี้แล้วมันเริ่มยิกยักนะเห็นไหมเนี่ย มันยิกยักมาเนี่ย time frame ร้อยยี่สิบนาทีมันสามแท่งแล้วนะ เนี่ยอ่ะมันเริ่มนะแท่งที่สองมันเริ่มไม่หลุดแล้วนะเห็นไหมในหนึ่งเก้าหกหกของพี่เนี่ยเห็นไหม
อืม เริ่มยืนแล้ว
อ่ะตอนนี้มันไหลปื้ดตลอดเลยมันเริ่มเริ่มยืนนะมันเริ่มยืนนะ
ใช่ค่ะ
เริ่มยืนแล้วมันก็เข้าเขต oversold แล้วนะ
ค่ะ
การเข้าเขต oversold นี่เริ่ม
อย่างนี้อย่างนี้ ถ้ามีแท่งเขียวมาอีกสักแท่งหนึ่งนี่ perfect เลย
อ่า ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบใช่ใช่มันต้องรอแท่งเขียวนี่พูดถูกมันต้องรอแท่งเขียว นะครับ
<laughs> เป็นลูกศิษย์
รอแท่งเขียวแต่แต่การที่มันลงมาเนี่ยให้เราให้เรา ให้เรานะคาดไว้ก่อนว่าการลงอันเนี้ยมันอาจจะจบการขึ้นไปแล้ว ไม่ออกไหมฮะ
อืม
เป็นส่งสัญญาณแต่มันไม่ได้บอกว่ามันจบนะมันอาจจะจบหรือไม่จบก็ได้
นึกออกค่ะ ค่ะอืม
จบหรือไม่จบก็ได้อ่าที่พี่อธิบายตอนวันว่าไอ้ทองเนี่ยเวลาขาลงมันยากมากนะฮะกว่ามันจะลงได้แต่ละครั้งเนี่ยบางทีมันใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะ
อืม อืม แล้วก็จะยื้อไปเป็นเดือนเลยทองเนี่ยถ้าลง
อาจจะได้ อ่าถ้ามันมันมันยังอ่ะมันยังแล้วนี่มันก็อยู่ห่างจากเนี่ยหนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยเพราะมันลงไปที่หนึ่งเก้าสี่เก้ามันก็เด้งได้อยู่นะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่การเล่นสั้นตรงนี้เห็นไหมมันหลุดตรงนี้มาแล้วหลุดเส้นเนี้ยอ่าเส้นแนวรับเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดหกอ่าหนึ่งเก้าเจ็ดหกก็ลงมารอแถวนี้อ่าเหมือนที่ไอ้บอกเลยรอแท่งเขียวไหม
อืม
แท่งเขียวในเขต ในเขต oversold ของ time frame ร้อยยี่สิบอ่าอันเนี้ยก็คือว่า
โอเวอร์โซ อ่า
ลองแบบมีอาจารย์หน่อย
ค่ะ อื
ลองมีอาจารย์เราลองทุกครั้งเนี่ยเฮ้ยขึ้นจริงว่าว่าขึ้นจริงว่าแต่ขอให้มี
ม
วิชาอ่ะ หนึ่งเก้าหก
<laughs> ค่ะอืม
ก็ ก็ พี่ไม่เคยเห็นนะมันขึ้นไปแล้วพอพอมันลงไปหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะ นะครับแล้วมันหลุดเลยอ่ะพี่ไม่เคยเห็นนะ คือคือคือมันต้องเด้งก่อนอ่ะมันต้องเด้งอ่ะ ปกติถ้ามันเจอสิบวิมันจะเด้งก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าลองแถวนี้ก็ต้องดูนะว่า มันมีแนวรับอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าศูนย์อ่าเราก็ลองดูแล้วกันถ้าเราคิดว่านะฮะ มัน จะลงไปหนึ่งเก้าห้าศูนย์เราก็จะพึ่งลองอย่าพึ่งลองอ่ะนึกออกไหมฮะเพราะแท่งเขียวอาจจะเกิดตรงหนึ่งเก้าห้าศูนย์ก็ได้
ค่ะ
อ่าการใช้แนวรับนะฮะแนวรับเป็นตัวเข้าทำเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องมีสัญญาณแท่งเทียนแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเกิดในเวลาที่ถูกต้อง อ่าซึ่งแท่งเทียนเนี้ยเวลาถูกต้องของทองเนี่ย
อืม
เขามักจะเกิดที่ ตลาดหุ้นนิวยอร์กเปิด
อ่า
ครับเขาจะ อ่าตรงนี้พี่รู้เลยว่าทำไมเขาลงเรื่องอะไรนะครับก็มีแล้วไม่รู้ข่าวจริงหรือเปล่าเพราะมันมันจะได้ยินได้ยังไงว่าว่าไบเดนโทรหาเนทันยาฮูบอกว่าเนี่ยให้ยุติการบุก
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ข่าวมันจะรู้ได้ไงมันโทรศัพท์โชว์เหรอหรือไง
<laughs>
ถ้าเราวิเคราะห์ข่าว
ไปดักฟังเหรอ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเชื่อไงว่าไอ้ไอ้สงครามทำให้ขึ้นเพราะนั้นถ้าสงครามยุติมันก็จะลงไง
อืม
จะรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
ค่ะใช่
จะรู้ได้ไงว่าเขาโทรโชว์คุยกันให้ออกเสียงนั่นเลยเหรอเออถ้าเขาออกเป็นหนังสือเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นทางการใช่ไหม
อืม
นะครับอ่ะแล้วคุณเชื่อได้ว่าหนังสือนั้นปลอมหรือไม่ปลอม
ค่ะอืม ถูกเราจะรู้ได้ไงว่าแบบที่เขาว่ากันว่า
ว่าใครเป็นคนออกหรืออ่าแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่เสียง
<laughs>
เอ ไอ อ่ะพี่ถามว่าคุณเชื่อวันนี้คุณเชื่ออะไรได้บ้างในโลกอ่ะ คุณเชื่ออะไรได้บ้าง
เชื่ออะไร
อ่าแล้วมันก็ลงมาแต่พี่เชื่อว่านะถ้ามันลงตอนกลางคืนเนี่ย พี่เชื่อว่ามันลงจริง แต่ถ้ามันลงตอนกลางวันเนี่ยพี่ไม่เชื่อ
อื
พี่ไม่เพราะเจ้ามันอยู่เจ้ามันยังไม่ตื่นเลยเจ้าตื่นมาเอ้าใครเอาลงมาว่าเดี๋ยวกูดันขึ้น
ม <chuckles> ดันกลับให้
ใช่การใช้ข่าวเนี่ย
รอตลาด
อันตรายที่สุดเลยนะซึ่งพี่เตือนไปแล้วนะ
ค่ะ
พี่เตือนไปแล้วนะครับว่าเล่นมาก็อย่าใช้ข่าวสงครามในการเล่นมีสิทธิ์ติดนะดูเทคนิค ถามว่า
อืม
ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปก็ได้เวอร์เจนนะอันนี้ลงไปเยอะแล้วนะ หมายถึงว่าการขึ้นทำ new high เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะ
อืม ค่ะ
เป็นอะไรที่ยากมากนะครับแล้วสัญญาณก็เริ่มที่จะ ตัดลงแล้วเห็นไหม เนี่ย
ค่ะ
เริ่มเริ่มเป็นสัญญาณขายครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
สรุปว่า
อืม
long น้อยๆนะครับการเด้งของ time frame day ครั้งนี้นะฮะไม่เกินหนึ่งสองศูนย์หกไอ้สองศูนย์ศูนย์หกนะฮะ อ่าใครใครที่ short มาพี่ไม่ได้บอกว่าพี่ short นะพี่หมายถึงว่าใครที่ short มาแล้วเนี่ย stop loss อยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ แต่ถ้าคุณจะ long อ่ะโซนแถวๆเนี้ยถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยมีโอกาสเด้งอ่าเด้งไปก็
ค่ะ อืม
เล่นสั้นเนี่ยสรุปว่าพี่ให้เล่นสั้นมาทุกวันเลยนะ
<chuckles>
จากจากที่เป็นแบบนี้พี่เมื่อคืนก็เล่นสั้นนะฮะ คนก่อนก็เล่น
ค่ะ
เล่นสั้นตลอดนะฮะ
เออช่วงนี้เหมือนเป็น
อันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ใช่
อืมเล่นสั้นน่าจะปลอดภัยแต่เล่นสั้น
เล่นเอ่อ
ก็ต้องระวังมากๆเลย
คุณต้องเล่นสั้นหมดแหละ เล่นสั้นหมดนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันหลุด
ค่ะอืม
หลุดอย่างนี้แล้วที่โอเคนะฮะ เนี่ยหลุดแถวๆนี้แล้วนะ short หนึ่งเก้าสามหกนะ มันยังเด้งไปหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเองมันเล่นสั้นไหม
อืม
นี่นี่ไม่ถือว่าเนี่ย
ค่ะ
หลุดตรงนี้แล้วนะแล้วตรงนี้ผ่านมาเนี่ยอีกสี่สัปดาห์นะ มันจะเด้งใส่หน้าคุณได้เลยเพราะนั้นมันก็คือเล่นสั้นสรุปว่าเล่นสั้นนะ เทรดสั้นไป
เล่นสั้นค่ะ
เออเล่นสั้น
ขาลงเล่นสั้นทองนะ
ใช่ตอนนี้ต้องเล่นสั้นแล้วแหละไม่ว่ามันจะขึ้นหรือจะลงก็ต้องเล่นสั้น
เออ
นะครับลองตรงนี้ก็เล่นสั้น
อ้อ
เล่นสั้นแปลว่าจบในวันนะฮะ
ค่ะ
จบในวันไปมันไม่จบเราจบนะครับ อ่ะคืนนี้ถ้าเขาจะเด้งเขาก็จะต้องเด้งเพราะมัน
ต้องรีบจบในวัน
oversold ละเขาจะต้องเด้งแหละ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เด้งไปได้เท่าไหร่ก็ว่าไปนะถ้าหนึ่งเก้าแปดศูนย์อ่าถ้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็ ยี่สิบเหรียญอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ
อืมยี่สิบเหรียญก็ปิดได้แล้ว <chuckles>
แต่ถ้าจะลงลงคมโคมไปเลยคมโคมอย่างมากก็หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ
อืม
ไม่น่าจะหลุดหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะเพราะเป็นแนวรับทั้ง
ค่ะ
อ่ายี่สิบห้า day และยี่สิบห้า week อ่าใกล้เคียงกันมานะครับ
ค่ะอืมอ่ะอันนี้เป็นภาพทองค่ะ
ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังนะครับระมัดระวังแล้วครับ
มากอืม
เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อหุ้นมาก่อนนะฮะหุ้นที่เล่น rebound ทั้งหลายแหล่อันนี้เรา cover ให้ไปหมดแล้วนะว่า stop loss อยู่ตรงไหน B G M G P H C E A อะไรเนี่ยให้ไปหมดแล้วนะ นะเราจะเห็นว่า
ค่ะ
หุ้นที่มัน rebound อ่ะมันก็จะขึ้นเยอะแต่เวลา
ค่ะ
อาการที่มันก็จะลงเยอะนะ
อืม
อาจจะลงเยอะ นะครับ
ค่ะ อือหือแป้งแดงเหรอ
ตัวที่ลงไม่เยอะนะครับ อ่า ไม่รอดหรอก คือไม่ไม่มีอะไรแล้วเดือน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 พฤศจิกายนนี่คือถ้าเงินไม่เข้านะ พี่บอกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พี่ไม่อยากใช้คำนั้นอีก
ใช่
นะครับ
พี่บอกแล้วแล้วไอ้ก็รอมาตลอด
แต่พี่ดูอยู่ แต่อย่างวันนี้ถ้าคุณเห็นเขาขายอีกอ่ะคุณทำไงอ่ะ ก็ตังค์ที่ไหนมา
ก็ลงต่อ
มันก็จะมันก็จะไม่ลงแรงตังค์ขายจะไม่ลงแรงนะมันจะลงแรงตอนที่กองทุนขายอ่ะ
ค่ะ
คู่กับฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็ block trade ถูก force sell มันจะลงแรง
อ๋อ
สรุปก็คือว่าเล่นน้อยๆนะครับ ยังดอกเบี้ยยังไม่ลงนะครับ อย่ามองว่าหุ้นจะขึ้นนะฮะโดยปัจจัยนู้นปัจจัยนี้ปัจจัยนั้นนะฮะ นะครับ ปัจจัยจะดีไหนนะฮะ
มา
ถ้าไม่มีตังค์ซื้อหุ้นมันก็ไม่ขึ้น เข้าใจไหมฮะ กระเป๋าแบรนด์เนี้ยจะดีขนาดไหนแล้วรู้ว่าต่อไปนะซื้อกระเป๋าใบนี้มาแล้วมันจะขึ้นจากสองล้านเป็นสามล้านตราบใดที่ไม่มีตังค์ซื้อ
ค่ะ
มันก็ไม่มีโอกาสจะได้กำไรหนึ่งล้านนึกออกไหมฮะหุ้นเหมือนกันฮะ ถ้าไม่มีเงินมาซื้อปัจจัยจะดียังไงราคาจะถูกยังไงบางทีเราเห็นหุ้นบางตัวนะ พี อี สอง พี อี สามอ่ะพอเข้าใจไหมฮะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราไปดูนะหุ้นไอ้ไอ้พวกที่เป็นแพลตฟอร์มอย่าดูอเมซอนก็ได้ตอนที่มันทำแล้วก็หนังสือแล้วก็เฮ้ยอะไรของมันวะแล้วมันก็แบบมันไม่ขึ้นอ่ะนะฮะ
ค่ะ
พี อีมันก็ต่ำมากเลยนะไม่มีใครสนใจที่จะซื้อนะเพราะมันขายหนังสืออะ
อืม ถูก
มันจะขายหนังสือได้ยังไงวะหนังสือคนสั่งซื้อหนังสือใครเขาจะอ่านหนังสือกันว่าเขาอ่านดิจิทัลไม่ดีกว่าใช่ไหม
อืมค่ะ
นี่มันคนละเรื่องไงมันจะเป็นอาการแบบนั้นเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่คิดว่า
อืม
ตลาดหุ้นยังทั้งโลกไม่สามารถขึ้นได้ถ้าดอกเบี้ยยังไม่ลง นะครับ มันยังขึ้นไม่ได้
ลงทั้งโลกอืม
แต่เราจะผิดพลาดเพราะว่า
ขอดอกเบี้ยเลยนะ
มีเรื่องนี้ไงมีเรื่องนี้ไงธีมนี้ไงธีมนี้ไงธีมเนี่ยมันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จำธีมคนจีนได้ไหมจีนจะเข้ามานะฮะนู่นนี่นั่นจะดีอ่ะธีมมาอ่ะธีมเลือกตั้งเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งหุ้นจะขึ้นธีมไหนก็แล้วแต่ฝรั่งขายอย่างเดียวมันก็ไม่ขึ้นไง
ค่ะอืม
ธีมไม่มีเงินมีแต่ธีมแต่ไม่มีเงินอ่ะแต่ข้อดีคือมันทำให้หุ้นถูกลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ถูกแล้วถูกอีก พี อีต่
อยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่าคุณอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่าคนกลุ่มที่ คิดเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานและสามารถทนถือได้เมื่อเงินกลับมาหุ้นพวกนี้จะขึ้นดี เราอยู่ในชนกลุ่มนั้นไหมที่เรียกว่า วี ไอ
ำ โอ้โหต้องปัจจัย
ถามตัวเองก่อนอ่าว่าเป็นชนกลุ่มไห้นอ่าว่าเป็นชนกลุ่มไหน
โอ <laughs>
พอเห็นหุ้นขึ้นซื้อแล้วก็บอกว่าจะถือยาวอ่าเพราะว่าเป็นชนกลุ่มไหนฮะ
กลัวจะเป็นชนกลุ่มน้อย
กลุ่มกลับไปกลับมาแต่หุ้นขึ้นก็อย่าเป็น วี ไอ พอหุ้นลงก็อย่าไวๆอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ
อ่ะคำถามมีไหมไอ้มีคำถามไหม
ตายเลย ค่ะหนูมีมีมีหลายคำถามเลยค่ะพี่จริงๆแล้วทาง YouTube เนี่ยถามคำถามมาเยอะเลย
อ่าฮะ
YouTube หนึ่งพันห้าร้อยกว่าคนแล้วนะคะจะหนึ่งพันหกร้อยแล้วนะ
เยอะ ต้องต้อง ต้องต้องเอ่อต้องก็ต้องบอกว่าให้กำลังใจนักลงทุนนะนะฮะแล้วถ้าถามว่าคำขวัญอะไร
ค่ะ
คำขวัญคือเล่นน้อยเสียน้อยเล่นมากเสียมากไม่เล่นไม่เสีย
ตอนนี้จะไปเล่นหวยกันแล้วนะคะ
ตลาดแบบตลาดแบบนี้นะ ตลาดแบบนี้นะ ผมเล่น
เออเล่นน้อยเสียน้อยนะคะ
ถ้ามัน ขึ้นมาแบบซื้อ เจ ที เอส ห้าสิบตังค์ขึ้นไปห้าร้อยห้าสิบเนี่ยหวยไม่มีโอกาสฟุกแบบนี้นะ มันมีโอกาสนะ
อันนี้ฟุกยิ่งกว่าหวยอีกนะโอ้มีคนถามในเรื่องของน้ำมันค่ะพี่ว่าน้ำมันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างคะ
น้ำมันที่มองลงที่มองว่าสุดท้ายแล้วก็คือลงนะฮะ
อืม อืม
ครับที่พี่มองน้ำมันตั้งแต่ที่สงครามแล้วที่เขาบอกน้ำมันขึ้นพี่บอกเดี๋ยวมันก็ลงนะฮะ นะครับ การฟังต้องฟังต่อเนื่องนะฮะ การวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์แล้วก็ฟังมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาตลอดว่า
อืม
พี่บอกอะไรมาบ้างนะฮะ พี่บอกว่าเนี่ยมันเป็นคลื่น B นะฮะ ไอ้นี่มันจบไปแล้วนะฮะเนี่ยมันจบไปแล้วแล้วมันก็ทำ A B นะทำขึ้น B นะฮะ แล้วมันก็จะต้องทำขึ้น C นะครับ C แล้วถ้ายังไม่ถึงไซเคิลมันก็จะเป็น X A B C นะฮะ แต่ C สุดท้ายอ่ะมันจะหลุดหกสิบห้าเหรียญลงไปโซนประมาณสามสิบเหรียญ นะครับอันนี้ภาพยาวนะภาพยาวๆนะฮะแต่ภาพสั้นๆเนี่ยมันจบตั้งแต่แท่งนี้แล้วถูกไหม นะครับ
ค่ะ
แท่งเนี้ยแล้วก็แท่งสงครามมาถูกไหม
อ่าค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้สงครามยังไม่จบอ่ะแล้วทำไมหลุดอ่ะ ดาวเชลรี่ตรงนี้หลุดไปแล้วนะครับอ่าแนวรับต่อไปแนวรับที่ห้ามหลุดก็คือเจ็ดสิบเก้า
แต่ล่วงแล้ว
เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม
เจ็ดเก้าเจ็ด
หลุดแล้วนะ อันนี้คือหลุด stop loss week หลุด
ค่ะ
down week หลุด stop loss week อ่ะ
อืม
ก็ลงไปที่เก่า
โอ้โห
ลงไปที่เก่าตามเทรนนี้วิธีลงจะลงยังไงแค่นั้นเองแต่ลงแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ลงไปตามเทรนนี้เทรนเนี้ยอ่ะตรงนี้ก็ถ้าแถวนี้ก็ชี้เป้า
อืม เจ็ดสิบห้า
ชี้เป้าเจ็ดสิบห้าอย่ามาพูดนะเพราะว่ามันจะเด้งลงเด้งลงอ่ะเด้งก็ประมาณสิบวันแล้วก็เด้งแล้วก็ลงแล้วก็ลงแล้วก็ลง
อ่าไม่ได้แบบลงพรวดไปเจ็ดสิบห้าหรอกมันจะมีสวิงขึ้นลงสวิงขึ้นลงระหว่าง
นะครับ
ระหว่างทาง
อ่ะ อันนี้ถ้าใครเรียนสี่บวกหนึ่งมาอ่ะดูตรงนี้อันนี้ stop loss day ไหม
ค่ะ
stop loss day ใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่ในเขต overbought divergence ไหม
อืม
ดูไปดูอ่ะหลุด stop loss ไหม
ค่ะค่ะ
อ่ะอันนี้จุดขายที่หนึ่งไหม
อืม
หลุดสิบวันจุดขายที่สองไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
หลุด stop loss นี่จุดขายสุดท้ายไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นจุดจุดของน้ำมันตั้งแต่แปดแปดเหรียญนั่นคือมันต้อง short มาแล้วถูกไหม
อืมค่ะ
ถ้าคุณทำตามระบบนี่ไปเล่าย้อนหลังให้ฟังสอนให้สอนสอนให้นะ
อืมอืม
ฉะนั้นเด้งขึ้นมาตัวนี้เป็น short ใหญ่ไหม เพราะตัวนี้นับเป็นลงแล้วตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ
short ใหญ่นี่เป็น high ไหม อันนี้เป็น low ไหมเป็น
High
low
Low
อันนี้เป็น
อ่า
lower high เป็นจุด
High
short
Lower High
ครั้งสุดท้าย แล้วก็หลังจากนั้นก็ถือไปจนกว่าข้างล่างจะมีสัญญาณ reversal กลับมาใหม่
อ่า Run short
นะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไปคาดหวังว่า เพราะว่าเวลามันลงมาเนี่ยมันก็จะมีหัวตรงนี้ แปดสิบสอง เด้งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง เด้งอะไรเนี่ยนะครับ มันก็แนวรับเจ็ดสิบเก้าจุดแปด
อืม
หมดก็เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองละนะฮะอันนั้นทิศทางน้ำมันเนี่ยชัดเจนมากครับเงินบาทก็ชัดเจนมากนะ
โอ้โห
เงินบาทนี่พี่ก็วิเคราะห์มาตั้งแต่อยู่ข้าง
ค่ะ ขอดูเงินบาท
นะฮะก็คือเนี่ย มันก็ชัดเจนมากนะฮะ แล้วตัวเนี้ยเราดูสังเกตดูแถวนี้มันเริ่มยืนใช่ไหม
ค่ะ
มันเริ่มยืนได้นานกว่าตรงนี้ นานกว่าใช่ไหม นะครับ เพราะว่ามันลงมาแรงมันจึงมีโอกาส rebound ขึ้นไปโซนที่มันลงมา
จะกลับไปอ่อนค่าเหรอคะ
อ่า แค่สามห้าจุดแปดเนี่ยไม่ได้เยอะนี่สามห้าจุดห้าหกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่
อืม อ่า ค่ะ
ถือมาจากข้างบนนะครับ คุณก็ถือต่อไปนะฮะโอกาสที่เงินบาทจะอ่อนมีไหมนะฮะก็
ค่ะ
ก็ยังอยู่ใน อ่อนชั่วคราวเพื่อที่อ่าจะลงต่อนะฮะ ไม่มีทางหรอก
อืม
เนี่ยถ้า week แบบนี้นะเนี่ย week ตัดลงแบบเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะฮะเพิ่งเริ่มนะครับ
อืม
อาจจะ rebound จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็แต่พี่คิดว่าโซนสามห้าเนี่ยอยู่ได้นาน
อืม
<laughs> อยู่ได้นานฮะเขามีแนวรับแถวสามห้าจุดสองห้าเนี่ยเขาไม่หลุดง่ายๆครับ
กลัว
อาจจะเด้งออกข้างนู่นนี่นั่นคือไม่ลงปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดแข็งปื๊ดป๊าดแต่ก็อาจจะมีเด้งกลับขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ย่อมาใหม่อย่างเงี้ยนะ
อืม อืมเหมือนปีนี้ทั้งปีก็จะกองกองแถวนี้เนอะอืม
โซนแถวนี้มันต้องเด้งอ่ะ โซนแถวนี้ยังไงก็เด้งอ่ะเนี่ยยังไงก็เด้งอ่ะ นะครับเด้งแล้วก็ไม่เกินละไม่เกินไม่เกินไอ้สิบ
อืม เนี่ย
week แล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาตรงนี้จากนี้ไปอ่ะไม่ถึงว่า short ใหญ่อ่ะ มันหมดละ
ค่ะ ค่ะ
ช็อตใหญ่ตัวเนี้ยมันหมดละนะเว้นแต่ว่ามัน
อืม
consolidate ใหม่ มันก็จะมีช็อตใหญ่อีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะ
อืม
เออมันจะมีถ้าถ้ามันยืนอยู่นานแล้วไม่ผ่านสิบสิบ
เกิดรอบใหม่
week เนี่ยเดี๋ยวมันจะ consolidate มันก็จะ ปึ๊ก แจกช็อตใหญ่ใหม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่า
แล้วจะเด้งกลับไปบนอะไรก็ได้ว่าไป
อืม
นะครับเพราะนั้นใครใคร
ค่ะพี่
short มาจากบนแถวนี้ก็ถ้าจะปิดไปก็ฉันพอแล้วนะครับ
ค่ะ
สองร้อย basis point จบ
อ่า
จบก็จบไป
จบแล้ว
ใช่
จบไปอันเนี้ยในส่วนของพวกทองหรือพวกค่าเงินมันดูง่ายเนอะพี่เพราะว่ามันแนวโน้มและสัญญาณต่างๆมันชัด
นี่คือข้อดีของตลาดหุ้นไทยนะไอ้ตลาดหุ้นเนี่ยรอบบ้านบ้านเราเนี่ยยกเว้นสิงคโปร์นะไม่มีใครมีตราสารพวกนี้นะ
ค่อนข้างเคลียร์
เพราะฉะนั้นตลาดบ้านเราเนี่ยคือหุ้นเท่านั้นน่ะที่ยากนะฮะคือมันยากมานานแล้วแหละเพราะตลาดเรามันเป็นหุ้นที่แบบหุ้นไม่มีคุณภาพแล้วก็มีคนมาปั่นอะไรเงี้ยนะฮะมันเป็นมานานแล้วแต่แต่พี่มันก็ติดนิสัยกันมาตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่มั้งอันนี้รุ่นเหลนแล้วว่ามันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะมันพฤติกรรมการลงทุนของเราก็เป็นแบบนี้อยู่อะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
แต่ตา ที่ประเทศอื่นไม่มีก็คือ ที เอฟ อี ซี อันนี้เล่นได้ทองคำเล่นได้ทองคำนี่ก็ถือเป็นราคาตลาดโลกนะฮะเนี่ยเงินบาทก็เป็นราคาตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้นส่วนดีของตลาดเนี่ยนะไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะพี่พูดให้ไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะอืม ค่ะ
อันนี้เรียกว่าตลาดฟิวเจอร์แห่งประเทศไทยนะคนละตลาดกันนะไม่เกี่ยวกัน
เขาเขาแยกส่วน
ตลาดหลักทรัพย์กับตลาดฟิวเจอร์คนละส่วนนะไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะคนละตลาด
<chuckles> มันคนละส่วนกันค่ะอืม
นิติบุคคลนะเอออย่ามายุ่งกันนะเพราะฉะนั้น
อืม
ไอในในไอตลาดตลาดบ้านเราแล้วกันนะมันก็ยังมีตราสารที่เล่นได้ซึ่งคุณต้องไปฝึก
ค่ะ อืม
คุณต้องไปฝึกฮะเพราะมันเป็นเงินเท่านั้นเลยแล้วมัน to be fair ถ้าคุณอ่ะคุณดูแค่เทคนิคเป็นอ่ะนะแค่สามช่องเนี่ยคุณก็สามารถเล่นได้ละนะครับ
ค่ะ อืม
เอานี้ก็ไปถามแล้วว่ามันเล่นกับใจเราอ่ะ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยคุณถือว่าคุณช้าไปอีกนะอีกวันสองวันนะเอาขึ้นมาแล้วแถวนี้เอาไงดีวะเห็นไหม
ไปแล้ว
มันต้องเร็วอ่ะมันต้องเร็วอ่ะ
กลางทางอีก
พวกนี้เหมือนเล่นการพนันมันต้องตัดสินใจเลยเอาไปก่อนว่าเอาวะล็อกไปละอ่ะลองไปว่าครึ่งนึงอะไรเงี้ยเพราะมันขาลงแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะปิดหมดเลยไหมปิดหมดอ่ะลองไปครึ่งนึงนะฮะนะครับอ่ะเด้งขึ้นไปแถวนี้อ่ะ
อืม
short ใหม่นะอ่ะ short ใหม่สามารถ short ได้เต็มเต็มวงอ่ะเพราะว่า take มาได้ส่วนต่างใช่ไหม
อืม อืม
พวกนี้เป็นกลยุทธ์หมด
อืม ค่ะอ่ะต้องวางกลยุทธ์กันดีๆนะช่วงนี้นะคะ มีคนถามอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะพี่บอกว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเซ็ตเนี่ยปิด volume แบบนี้เนี่ยมีผลอะไรไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซ็ตปิด volume เท่าไหร่เอ่ย ถ้าเกิดลองไปดูวันนี้น่าจะ volume น้อยอยู่นะคะพี่นิพนธ์
สามเจ้าอะมันก็เป็นตลาดที่ซึมอะนะฮะซึมลง
ค่ะเซ็ต
มันไม่มีผู้เล่นคือผู้เล่นมันตายหมดแล้วอ่ะมันเจ๊งหมดแล้ว
ร่วง ค่ะ อืม
คือคนคนเล่นติดหุ้นหมดแล้วอ่ะแล้วพี่ก็รู้อยู่อ่ะพี่จะเอาเงินมาแจกเลยถ้ามันไม่มีอะไรดีใช่ป่ะพี่พี่เป็นฝรั่งพี่จะเอาเงินมาซื้อตลาดหุ้นไทยมาเพื่อถ้าพี่รู้ว่ากองก็ติดคนไทยก็ติดแล้วมันก็ไม่มีเงินอ่ะแล้วพี่จะมาซื้อเพื่อเอาหุ้นหุ้นนั้นต้องเป็นหุ้นดีจริงๆอ่ะพี่ก็ไปดูว่าอ่าเพราะฉะนั้นหุ้นต่างประเทศมันดีกว่าไงถูกป่ะ
ค่ะ อืม เขาเห็นอนาคตมากกว่า
เออแล้วเขาจะมาซื้อหุ้นเราไหมล่ะนี่คือเหตุที่ว่าทำไมเราต้องเปิดตัวเองที่ให้ไปเล่นที่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะผ่าน
<chuckles> ค่ะ อืม
อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ หรือว่าเอาเงินไปซื้อหุ้นอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบโดยละเอียดวิธีการหาข้อมูลนะฮะการแปลข้อมูลนะฮะการแปลศัพท์ก็ไปศึกษาเองนะฮะไอ้หุ้นต่างๆนะฮะทำยังไงนะฮะผ่าน
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
คือคือเป็นกระบวนการของการที่จะเตรียมตัวไปลงทุนที่ต่างประเทศโดยตัวเองนะ
อืมค่ะ
โดยตัวเองสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นคอร์ส
พึ่งคนอื่น
อืมค่ะ ตัว global trade ใช่ไหมคะพี่วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นี่
ใช่ อ่ะพี่ถามว่าคุณจะหมกมุ่นอยู่นี่เหรอสมมติว่าคุณคุณไปอ่ะสมมติว่าอ่าในวันเดียวกันนะ นะครับแล้วคุณก็เห็น ที่บ้านคุณมี Netflix ไหม
ค่ะมีดูทุกวันเลยค่ะ
อ่ะมี Netflix อ่ะคุณมี Netflix Netflix อะไรของคุณก็ว่าไปนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้ว คุณก็เห็นว่า ไอ้ Netflix เนี่ยนะฮะมันประกาศผลการดำเนินงานนะคุณดูนะคุณดูเขานะดูนะ เนี่ยเขาประกาศผลการดำเนินงานนะฮะ นะประกาศผลดำเนินงานมาปั๊บเนี่ยนะครับ มันโดดขึ้นเห็นไหมมันโดดขึ้นใช่ไหม ผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยมันมีมันมีเซอร์ไพรส์บวกอยู่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแล้วมันเป็นไงประกาศปุ๊บมันโดดขึ้นไปแล้วมันย่อลงแล้วตอนนี้มันขึ้นไปทำ new high คุณเห็นไหม เห็นไหม
อืม
ว่าเนี่ย พอกำไรโตมันก็ต้องขึ้นดิมึงจะลงมาทำ
ดีเลย
new low แบบตลาดหุ้นไทยได้ยังไงล่ะ ถูกหรือเปล่า
ของเราเนี่ยเปิดมาได้กำไรปุ๊บลงจ้า
เห็นไหมเทสลาอ่ะคุณดูเทสลานะ เทสลานี่กำไรเป็นยังไงกำไรก็คือเป็นเซอร์ไพรส์ทางลบใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเป็นเซอร์ไพรส์ทางลบเนี่ย มันโดดลงมาตึ้งเลยแล้วมันก็ประกาศกำไรใช่ไหมเนี่ย
ค่ะอืม
เซอร์ไพรส์ทางลบปุ๊บมันลงเลยนะ มันลงมาถึงจุดหนึ่งเห็นไหมมันก็
อืม
rebound กลับไปยืนมันไม่ใช่ว่าลงเอาตายเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าขาดทุนใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
แล้วคุณคุณลองคิดเป็นเงินเนี่ยคุณลองคิดเป็นเงินเนี่ยนะฮะ คุณลองคิดเป็นเงินนะเนี่ยสมมติว่าคุณคุณหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่สองหนึ่งเก้านี่คุณได้กำไรสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะ
ค่ะ อืมอืมใช่จริงๆอย่างตอนนี้เนี่ยเราถ้าเกิดไอซ์สนใจอย่างหุ้น ดี อาร์ อย่างนี้ไอซ์ก็สามารถ มาเจอพี่ได้เลยใช่ไหมคะวันที่ยี่สิบห้าอืมเพราะมันใกล้ตัวมากไงหุ้น
ใช่
ดีอาร์ตัว
คุณต้องคืออย่างเงี้ยจะลงอะไรตราสารเราต้องเข้าใจว่า ดี อาร์ เนี่ย ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ อ่ะมันมีจุด มันมีจุดอ่อนยังไงนะฮะเอาว่ามันไม่เสียภาษีหรอกมันไม่เสียภาษีนะฮะแต่ถ้าไปลงทุนเสียภาษี
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่เสียภาษีนั้นมันแก้ไม่ได้หรอกนะครับแก้ไม่ได้แก้ได้ก็คือต้องไปอยู่ต่างประเทศหกเดือนน่ะ
อืม
แล้วก็ปีนั้นไปอยู่ต่างประเทศหกเดือนเออไปอยู่ที่อื่นให้เกินหกเดือนแล้วก็ค่อยกลับมาแบบนี้นะประเทศไหนก็ให้คุณอยู่อ่ะ
มีที่พำนักพักพิงในนั้น ไม่ได้ <laughs> ค่ะอ่าได้ใครก็
เอออยู่ได้ก็อยู่ลาวอยู่อะไรเงี้ยก็ได้อยู่ลาวไปเกินหกเดือนอะไรเงี้ย
ติดตาม
แล้วก็ปีนั้นคุณก็โอนเป็นคุณไม่เสียภาษีมันก็มีวิธีหมดแหละแต่ถามว่าต้องพยายามขนาดนั้นเชียวหรือ
ค่ะ อืม ค่ะอืมเนาะ
อ่าแต่คุณก็ต้องมีความสามารถในการที่ไปต่างประเทศก็ต้องดูเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเป็นนะครับ
ได้ ค่ะอืม
อ่าอัตราแลกเปลี่ยนเป็นก็หัดเล่นหัดเล่น
ปัจจัยอื่น
forex ไปก่อนนะฮะ บาทยู
ๆค่ะ
เอส เนี่ยหัดเล่นไปเล่นไปก่อนเพื่อจะได้เข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่า
ค่ะ
ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ อ่ะมันรวมมันรวมอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในนั้นทุกวัน
ค่ะ
เอ
อืมน่าน่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะนี่ใครที่กำลังสนใจหรือกำลังมองช่องทางอยู่นะว่าเอ้ยอยากจะลองไปเทรดในต่างประเทศบ้างมันไม่ได้เรื่องยากไม่ได้เรื่องไกลตัวเลย ดี อาร์ เอ็กซ์ ตอนนี้ก็มีเปิดให้แล้วในไทยของบ้านเราหรือว่าอยากจะไปดูเทรดต่างประเทศต้องดูอะไรเทคนิคยังไงบ้างต่างกันไหมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ เจอกับพี่นิพนธ์เต็มวันเลยใช่ไหมคะพี่นิพนธ์ทั้งวันเลยใช่ไหม
พูดในยี่สิบกว่าตัวพี่ไม่รู้ว่าพูดครบไหมนะแต่ก็เป็นการการสอนแบบว่า อ่า ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
มันดียังไง เวลามอง
ค่ะ
มันมองยังไงนะฮะเราต้องดูข้อมูลอะไรเอามาจากไหน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เข้าใจจะต้องไปแปลยังไงต้องไปหาคือเดี๋ยวนี้ใน
ค่ะ อ่า
ecosystem มันไม่จำเป็น เราต้องเข้าใจ เข้าใจอะธุรกิจเป็นแบบภาษาไทยเราอะ เพราะว่าเราไม่ใช่รายย่อยเราไม่ใช่ฝรั่งที่เราเราไม่ได้เรียนเมืองนอกเนี่ยเราไม่สามารถเข้าใจ
อืม
ภาษา
ค่ะ
ภาษาแบบเข้าใจแบบฝรั่งเข้าใจอะ
ค่ะ
แต่เราเราเรามีเรามีช่องทางที่จะไปดูว่าเราจะเข้าใจได้ยังไง
อาโอ้น่าสนใจ
มีธุรกิจหลัก ทั้งด้านทั้งด้าน healthcare ทั้งด้านเอ่อ ทั้งด้านแพลตฟอร์ม แล้วก็เรื่องของเอ่อ อ๋อหลายหลายหลายอุตสาหกรรมนะฮะ
หลายอุตสาหกรรมนะติดตามกันได้นะคะใครที่สนใจก็เอ่อ
ต้อง
ไอ บี แอล แอล เอ็ม ไอ ได้เลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกับพี่นิพนธ์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนได้เลยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นิพนธ์ฝนตกและรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็เป็น